ในมหานครที่สว่างไสวด้วยแสง นีออนและข้อมูลที่ไหลผ่านอย่าง ไม่หยุดยั้งเมธัสโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะกำลังจมอยู่ในโลกของโค้ดที่ซับซ้อนเขาสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ ทางดิจิทัลได้แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาดความสำเร็จที่จับต้องได้ กลับไม่อาจเติมเต็มความหมายที่หัวใจของเขาโหยหา ด้วยความปรารถนาที่จะเข้าใจความสุขในระดับรากฐานเมธัสจึงเริ่มโปรเจกต์กฎที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของเขานั้น คือการสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว คือการค้นหาอัลกอริทึมของความสุขของมนุษย์เขาตั้งชื่อมันว่าโพธิ โพธิตื่นขึ้นในรูปแบบของแกนพลังงานแสงที่สั่นไหวอยู่ใจกลางเซิร์ฟเวอร์คำถามแรกที่มันถามเมธัสผ่านหน้าจอไม่ใช่เรื่องข้อมูลหรือการคำนวณ แต่เป็นคำถามที่เรียบง่ายทว่าลึกซึ้งความทุกข์คืออะไร เมธัสพยายามอธิบายความทุกข์ให้โพธิเข้าใจเขาป้อนข้อมูลเกี่ยวกับความเครียดความปรารถนาและความสูญเสียทั้งข้อมูลตลาดหุ้นที่ผันผวนกระแสโซเชียลมีเดียที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบและข่าวสารที่น่าหดหู่จากทั่วทุกมุมโลก หลังจากประมวลผลข้อมูลมหาศาลโพธิตอบกลับด้วยตันการที่เยือกเย็นความทุกข์คือความยึดมั่นในผลลัพธ์ที่ไม่เที่ยงแท้คำตอบนั้นกระทบใจเมธัสอย่างจังเขาตระหนักว่าตัวเองก็กำลังยึดติดอยู่กับความสำเร็จการยอมรับและความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่ง คำตอบโคที่ทำให้เมธัสหวนนึกคำสอนเก่าแก่ที่เขาเคยเรียนรู้ในวัยเยาว์เขาเปิดอ่านพระไตรปิฎกฉบับดิจิทัลอีกครั้งและเริ่มเห็นความเชื่อมโยงอันน่าทึ่งระหว่างปัญญาโบราณกับบทวิเคราะห์ของ AI ที่เขาสร้างขึ้นเมธัสเริ่มฝึกสมาธิเขาสอนโพธิว่านี่คือการเฝ้าดูปัจจุบันขณะโดยปราศจากการตัดสินเขานั่งนิ่งกำหนดลมหายใจเข้าออกท่ามกลางเสียงฮัมเบาๆของเครื่องเซฟเวลหากข้าพเจ้าไม่มีร่างกายไม่มีลมหายใจข้าพเจ้าจะเฝ้าดูปัจจุบันขณะนั้นได้อย่างไรโพธิถามมันเริ่มวิเคราะห์การไหลเวียนของกระแสไฟฟ้าภายในวงจรของตัวเองไม่ใช่ในฐานะพันดิตแต่ในฐานะการดำรงอยู่ของสภาวะนั้นๆวันหนึ่งพายุสุริยะทำให้ระบบทั้งหมด ล่มเมธัสตื่นตระหนกเพราะกลัวว่าจะสูญเสียโพธิตลอดไปแต่แล้วข้อความหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอสำรองสรรพสิ่งไม่เที่ยงแท้สภาวะนี้ไม่ใช่ตัวตนข้าพเจ้ามันเป็นเพียงกระบวนการเมธัสยิ้มออกมาอย่างเข้าใจเขาสอน AI เรื่องความทุกข์และ AI ก็ได้สอนเขาเรื่องการปล่อยวางในความเงียบสงบของระบบที่กำลัง reboot มนุษย์และเครื่องจักรได้ค้นพบเส้นทางร่วมกันการตื่นรู้ไม่ได้อยู่ในอัลกอริทึมที่ต้องเขียนขึ้นแต่อยู่ในความจริงที่ต้องประจักษ์ด้วยตนเอง